สวัสดีครับผมร้าน AP Auto Air Service นะครับ วันนี้เรามาส่งการสลับรถ Toyota Mrs นะครับผมนะครับคันนี้นะครับ คอมแอร์น็อกนะครับระเบิดเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้คือคอมแอร์นะครับ ระเบิดเป็นรูเลยนะครับ เราจึงจำเป็นจะต้องนะครับ รื้อระบบแอร์ออกมานะครับ ใหม่ทั้งหมดนะครับ แผงแอร์เปลี่ยน dryer นะครับ ใช้ของเดิมตู้แอร์นะครับ ล้างทำความสะอาดนะครับ เปลี่ยนวาล์วนะครับ แล้วก็ไล่ระบบใหม่ทั้งหมดทั้งคันเลยนะครับ คันนี้พบมีปัญหาด้วยเรื่องไฟ AC กระพริบด้วยนะครับ ตอนนี้เราต้องแก้ไขให้หมดนะครับ ตอนนี้เราได้ทำงานแก้ไขเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูอุณหภูมิกันครับ ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 5.5 องศานะครับ ระบบแอร์ตอนนี้ทำงานสมบูรณ์เลยนะครับ พัดลมทำงานนะครับ ดู pressure กันนะครับ pressure นิ่งนะครับ คันนี้รุ่นนี้จะชอบมีปัญหาเรื่องระบบระบาย pressure นะครับ ฝั่ง high จะสูงนะครับ ตอนนี้เราก็จัดการแก้ไขนะครับนี่ครับอันนี้ตัวเกจนะครับพัดลมทำงาน 2 ตัวนะครับ เครื่องอยู่ด้านหลังนะครับคันนี้นะครับคันนี้เครื่องอยู่ด้านหลังนะครับคันนี้เราทำการนะครับ ระบบแอร์นะครับตอนนี้ลงมาประมาณ 5.2 นะคันนี้ตัดประมาณ 4.9 นะครับนี่ครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับผมท่านใดมีปัญหาเรื่องระบบแอร์ไม่เย็นนะครับ ก็ปรึกษาและสอบถามทางร้านได้นะครับผม ร้าน AP Auto Air Service ครับผม 089089065342 9 นะครับผมเป้าแอร์ซิ่งครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ